เขาบอกว่าให้เราชนะภายใน ยี่สิบ นาทีซะด้วยฮะ มา ไหนดูสิ ตอนนี้ผมว่าเราอยู่สูงกว่าเขาแล้วครับ สิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือ สร้างเจ้านี่ก่อนเลย ป้อมไฟฟ้าตามมาด้วยป้อมไฟฟ้าครับ โอ้ด้านหลังเราได้ What? กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับกลับมาครั้งกับเกม Forts กันใน อี พี ที่เก้า แล้วนะครับ หลังจากที่ใน อี พี ที่แล้วเนี่ยกองทัพมังกรของเรานั้นเนี่ยได้ถูกล่อเข้าไปติดกับดักของเจ้าหมีเหล็กครับ และเราก็ไม่สามารถต่อสู้เขาได้ครับ เพราะว่ากับดักเขาเนี่ยมันช่างรุนแรงยิ่งนักครับ วันนี้เนี่ยผมจะกลับมาแก้แค้นมัน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเว้ย วันนี้ข้ามาแก้แค้น พวกแกเนี่ยจะต้องโดนฆ่า เอาละครับ นี่ฮะสิ่งที่เราต้องทำครับ มาถึงเลย สิ่งที่ข้าต้องทำนั่นหรือ ข้ารู้ว่าข้าต้องทำอะไร นี่ครับสิ่งที่เราต้องทำครับ คือสร้างพื้นที่ป้องป้องกันฐานของเรานั่นเองครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้เนี่ยฐานทัพของเราก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเราเนี่ยปลอดภัยไปในระดับหนึ่งฮะ ต่อไปครับสิ่งที่เราต้องทำฮะ รีบสร้างอัปเกรดทรัพยากรของตัวเองก่อน คุณผู้ชมครับ มันเริ่มเปิดศึกใส่ผมแล้วฮะ เรียกว่าร้ายกาจมากจริงครับ อะไร นี่ครับ นี่คือเหตุผลที่ผมสร้างเป็นซิกแซกครับ ป้อมปราการซิกแซกเนี่ยจะแข็งแกร่งมากครับ แข็งแกร่งกว่าป้อมปราการทั่วไปฮะ สังเกตครับดูฮะ เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าอันนี้เราควรจะเอาออกครับ ด้านหลังเนี่ยเราไม่ต้องสร้างเยอะฮะ เราเก็บไว้เป็นพื้นที่ในการทำอย่างอื่นบ้าง นี่เลยเดี๋ยวเราจะสร้าง swarm missile ครับ เออ หลังจากที่ข้าสร้างได้แล้วก็ วันนั้นแหละจะเป็นหายนะของพวกแก ทำไมรู้สึกว่ากูโดนตีอยู่ฝ่ายเดียวเลยฟะ ซ่อมก่อนครับ เอาละครับ ซ่อมแล้วฮะ คราวนี้เราก็อัปเกรดฐานทัพเรากันต่อครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะ คราวนี้เนี่ยผมได้เริ่มทำการอัปเกรดมือ sniper ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ข้าหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ข้าคิด เหลือเวลาอีกสี่นาที ข้าต้องรีบสร้างให้เร็วที่สุดครับ นี่ครับที่ผมทำคือสร้างที่ขุดทรัพยากรเพิ่มเติมครับ ทำให้เราเนี่ยน่าจะสร้างได้ไวขึ้นครับ มาแล้วครับ sniper ของเราฮะ เปิดประตูแล้วยิงมัน ชิบหายแล้วยิงติดกระสุนมันครับ โอ้โห เรียกว่าเริ่มแหว่งแล้วครับฐานทัพเราฮะ คุณผู้ชมครับ คราวนี้เนี่ยผมได้ทำการสร้าง swarm missile เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เนี่ยข้าจะได้ยิงกับแกบ้างแล้ว โอ้โห มันยิงมาอีกแล้วครับ เอาละเว้ย ยิงมันซะยิงมันก่อน ไม่โดนได้ไงเนี่ยต่ำไปล่ะ ไหนดูไกลๆสิ เรียบร้อยครับไปหนึ่งฮะขึ้นไปยิงด้านบนอีกนิดนึงครับ แหมต้องต่ำลงมาหน่อยครับ ไหนเลเซอร์กันเหรอนี่ไงโดนเราฮะ คราวนี้เรามีบ้างแล้วครับเดี๋ยวเราจะยิงมันคืนฮะ เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับผมมองว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย ไม่รีบสร้าง factory เนี่ยเราน่าจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ครับ เอาละครับมันเริ่ม นี่ฮะยิงมาแล้วครับ เดี๋ยวพอมันยิงเราเสร็จนะฮะจะเป็นตาที่เรายิงมันบ้างครับ เอาละอุ้ยแต่ฐานแหว่งว่ะซ่อมแป๊บ เออเออเอาเหล็กเออเหล็กครับ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องยิงเขาครับ ตรงนี้เลย ข้าจะยิงมาตรงนี้แหละ เอาละเว้ย นี่ไงก่อนที่ข้าจะยิง missile ข้าชิงโจมตีมันซะด้วยอัปเกรดมันซะด้วยครับ เอาละเว้ยคราวนี้ครับผมเชื่อมั่นเลยฮะว่าชัยชนะต้องอยู่ไม่ไกลเราครับ อัปเกรดที่เก็บ Energy ด้วยครับผมมองว่าถ้า Energy ไม่พอเนี่ย งานก็จะเข้าเช่นกันฮะ เอาล่ะสร้างไว้เยอะๆ ให้พัดลมเนี่ยไม่ใช่ดิให้กังหันลมเนี่ยมันหมุนต่อไปครับ อ่ะยิงมันซะครับยิงทิ้งก่อนโอ้โหข้างบนเริ่มมาแล้วครับรอเจ้านี่ของข้าอัปเกรดเสร็จก่อนเถอะและ factory ข้าก็จะเสร็จเมื่อ factory ข้าเสร็จเท่านั้นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะชนะครับสาม สอง หนึ่งมาแล้ว missile พิฆาตของข้าตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ข้าจะยิงซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าแกจะยอมแพ้ นี่แน่ยิงขู่ไปก่อนหนึ่งทีดูสิโอ้โห โชว์ missile แล้ว เฮ้ย โคตรแรงครับคุณผู้ชมฮะโอ้ไม่น่าเชื่อว่าเจ้า missile นี้เนี่ยมันจะแรงได้ขนาดนี้ครับ ถือว่าเป็นของเด็ดเลยฮะผมจะยิงทะลวงเข้าไปตรงนี้แหละ เออมามายิงแล้วเอาดิมา เราก็เล็งเรียบร้อยแล้วครับ อะไรฮะเมื่อกี้ใครเล็งข้านี่ครับโอ้ซ้ำไปครับตรงนั้นฮะ เฮ้ยปิดลูกปิดลูกก่อนลูก โอ้เรียบร้อยครับมันเล่นทำลาย มันเล่นทำลาย กังหันลมของเราครับ กังหันอันมีค่าของข้านี่ เฮ้ย factory เราเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมฮะ มา ป้อมเลเซอร์ของข้าจงมาเดี๋ยวเราเอาเลเซอร์เจาะเข้าไปครับผมว่าต้องเข้าแน่นอนฮะ มันมาแกมันมาแกมันดื้อเว้ย นี่ข้าโจมตีข้างบนแม่งไปเลย แล้วก็ป้อมเลเซอร์ของเรา มาแล้วฮะ มาดูกันว่าของใครจะแรงกว่ากัน นี่ไง หายไปแล้วครับ เฮ้ย ชนะแล้วครับคุณผู้ชมฮะ ไม่น่าเชื่อครับ สุดท้ายเนี่ยชัยชนะก็ตกเป็นของกองทัพมังกรของเราครับ เออไม่รู้ว่าโจมตีไปโดนอะไรมันเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ถือว่าดีแล้วฮะ ผมบอกเลยว่าข้างบนเราเกือบจะแพ้มันที่เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> บอกเลยว่า engineer ข้าน่ะอัจฉริยะ เฮ้ย มันมันชมว่า พวกแกเนี่ยอาจจะมี engineer ที่ดีนะ แต่ก็ มันก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็อย่าไปใส่ใจกับคำพูดพวกนี้มากครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกับดักร่วงลงมาแล้วครับ แต่โชคดีที่ผ่านไปแล้วครับ ถอนกำลัง เอาละครับ คราวนี้เนี่ยเราเป็นฝ่ายยึดไซบีเรียได้ฮะ เปิดแผนที่ของยุโรป เอาละครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เขาได้ทำการเปิดทวีปยุโรปให้เราแล้วเนี่ย ทางเราเนี่ยจะต้องรีบยึดทวีปยุโรปกลับมาจากเจ้าหมีเหล็กให้จงได้และเราจะไปที่ Motherlode กันนะฮะ ไหนเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าศัตรูเนี่ยจะใช้วิธีการต่างๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาจะใช้ป้อมสามป้อมครับ โอ้โห ป้อมปราการสามอันครับ และให้เราทำลายป้อมมันให้ได้ครับ ในเมื่อความฉลาดของข้าเนี่ยมันชนะแกไม่ได้แล้วก็ในตาที่แล้วเนี่ยเขาใช้ความฉลาดล่อเราเข้าไปสู่กับดักครับ คราวนี้เขาบอกว่าเราจะใช้อำนาจแทนก็แล้วกัน อำนาจในที่นี้น่าจะหมายถึงเอ่อป้อมปราการจำนวนสามป้อมที่แม่งเอามาลุมกูนี่เอง ทำไม่ได้ก็แล้วกัน มา เขาบอกว่าอะไรเนี่ย เขาบอกว่าป้อมของศัตรูป้อมแรกเนี่ยนะฮะจะมีแค่ machine gun กับ sniper ป้อมที่สองเนี่ยจะมี mortar กับ missile เดี๋ยว แต่กูเห็น sniper นี่นั่งหลาเลยเนี่ย แกหลอกข้านี่หว่า และป้อมนี้ล่ะ มีปืนใหญ่กับเลเซอร์ครับ คุณผู้ชมว่า โอ้โห เรียกว่าเราจะฆ่ามันยังไงเขาบอกให้เราเนี่ย stay on top ครับ ขึ้นไปอยู่ด้านบนครับ พี่จัดให้ไอ้น้องโถ่เอ้ย ถ้าแนะนำข้ามาอย่างนี้เนี่ย ให้ข้าชนะเลยก็ได้นะมันง่ายอ่ะ ดูครับว่าเราจะชนะได้หรือไม่ฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับ เขาบอกว่าให้เราชนะภายใน ยี่สิบ นาทีซะด้วยฮะ มา ไหนดูสิ ตอนนี้ผมว่าเราอยู่สูงกว่าเขาแล้วครับ สิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือ สร้างเจ้านี่ก่อนเลย ป้อมไฟฟ้าตามมาด้วยป้อมไฟฟ้าครับ โอ้ด้านหลังเราได้ What? นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แกทำอะไรข้า เอาละครับคุณผู้ชมฮะ คราวนี้เนี่ย เรารู้แล้วครับเมื่อกี้เราขาดอะไรไปฮะ นี่เลย อือหือ เพราะว่ามันเอาปืนใหญ่ยิงเข้าใส่ฐานทัพเราเลยครับ เมื่อกี้แล้วฐานทัพเราก็ระเบิดทันทีครับ โอ้เรียกว่าเป็นการพ่ายแพ้อย่างน่าอเนจอนาถใจมากครับ อ่า นี่ครับ เราสร้างฐานมาข้างหลังก่อนครับ เรียบร้อยครับคราวนี้ผมหวังว่าฐานทัพเราจะไม่ระเบิดอย่างรวดเร็วแบบครั้งที่แล้วนะ นี่เลยเราสร้างอะไรได้สร้างไปก่อนนะฮะ แหมเมื่อกี้เป็นการตายอย่างน่าอเนจอนาถมากเลยลืมสร้างป้อมปราการป้องกันครับตรงนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะโจมตีเข้าถึงเราเนี่ยได้แค่ไหนฮะ ผมว่าเราควรจะสร้างตรงนี้กันไว้สักหน่อยครับ นี่ฮะ อ่ะตรงนี้น่าจะกันได้สักหน่อยนึงนะ แล้วก็ป้อมปราการแรกของเขาฮะจะมีทหาร โอเคมีแค่ machine gun กับ snipe ใช่ไหม เราต้องสร้างขึ้นไปสูงๆเลยครับ เพราะว่าด้วยคำแนะนำเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยอยู่สูงครับเราจะโจมตีเขาได้ทั้งหมดนะฮะนี่เลยเป็นไงสูงพอไหมเนี่ยฮะ เรียกว่าสูงกว่าฐานทัพแรกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ผมหวังว่าชัยชนะจะต้องตกเป็นของเราภายในเร็วๆนี้ นี่ครับและเราก็สร้างเออ เราต้องรอทรัพยากรสักหน่อยหนึ่งครับ อืมสร้างอะไรได้อีกบ้างนะมาแล้วครับคราวนี้เวิร์กช็อปเรามาแล้วครับต่อไปฮะเรารอสร้าง upgrade sentry ครับเมื่อสร้าง upgrade sentry ได้ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือ Factory ครับเมื่อเรามี Factory ชัยชนะก็น่าจะอยู่ไม่ไกลฮะ เอาละครับมาแล้วฮะ เหลือแค่รอครับผมมองว่าป้อมปราการแรกของเขาเนี่ยเราไม่น่าจะใช้เจ้านี่ได้ครับเจ้า Swarm Missile เนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะเน้นไปที่ปืนกลนะฮะไหนลองยิงสิ นี่ฮะโอ้โหแม่นมากครับ รอครับรอ Factory ของเราฮะ โอ้โห ใน sniper แกมันยิงโอ้โหดูครับคุณผู้ชมฮะแม่งเล่นเปิดกันขนาดนี้ การยิงมาขนาดนี้ข้ายิงสวนละ เฮ้ยโอ้โหเขาปิดเร็วมากครับ เจ้าพวกนี้เนี่ยมันร้ายกาจมากมาแล้วอัปเกรดก่อนครับ ข้าไม่รีบยิงหรอกน่าจะบอกให้ ข้าน่ะสายอัปเกรดแล้วยิงแกทีเดียวเออและแกจะรู้ซึ้งถึงความหายนะที่กำลังรอเจ้าอยู่ เอาละครับ นี่ฮะถึงเวลาแล้วครับที่ เราจะต้อง รีบสร้างฐานเราขึ้นไปฮะ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเอาไว้เก็บของครับตรงนี้เนี่ยเป็นชั้นที่เอาไว้ใช้ นี่ครับ sniper เราเสร็จแล้วฮะช่างมันครับใช้อะไรไม่รู้ นี่ไงหนึ่งป้อมเอาละป้อมต่อไปแกไม่ปิดประตูใช่ไหม นี่ไงสองป้อมไม่โดนเว้ยขึ้นไปนิดนึงครับ อืมโดนอันเดิม ต้องลงมาหน่อย ยิง เรียบร้อยครับสองอันแล้วเหลืออันบนสุดครับ ไม่สิเหลือสองอัน นี่ครับและเหลืออันล่าง อันล่างสุดใช่ไหม ไม่โดนลงมานิดนึงครับ นี่แน่ไม่โดนเว้ย อี ขึ้นไปหน่อยนึงขึ้นไปหน่อยนึง การหายใจแล้วยิงเรียบร้อยครับตายหมดนะฮะ คราวนี้แหละถึงทีข้าแล้วเว้ย อัปเกรดเจ้านี่ก่อนเลยครับวิ factory มาแล้วครับคุณผู้ชมฮะ ตานี้เนี่ยมาเร็วจริงๆครับ เสร็จเราฮะ สร้างที่เก็บทรัพยากรรอเลย สร้างกังหันลมรอด้วยเอาปะ แกต้องมาให้เร็วที่สุดนะเจ้า Energy ที่รัก โอ้โหรู้สึกว่าข้างหลังเขาจะมารัวๆเลยครับ เฮ้ย Energy เรามาเยอะมากแล้วนะ เมื่อไหร่ไอ้นี่เราจะเสร็จเนี่ย ใกล้เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห มา มาแล้วครับป้อมเลเซอร์ของเราครับนี่ฮะ ยิงนี่ก่อนเลย เรียบร้อยครับเสร็จเราแน่นอนนะ ไหนยิงสิเฮ้ย โอ้มันมีซ่อนอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับมันร้ายกาจมากครับ ในเมื่อแกเปิดเผยตัวตนแล้วล่ะก็แกต้องตาย อ้าวไม่โดนผิดอัน ลงมานิดนึง อ่าต้องลงไปนิดนึงครับ นี่มันอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ เรียบร้อยครับคราวนี้แหละผมว่า ป้อมปราการเราจะได้ยิงแน่นอนฮะคราวนี้ฮะ นี่ฮะเรายิงมันซะ ยิงเหรอฮะข้าเห็นนะเว้ยบังอาจเปิดตัวมาโอเคได้ได้ ได้เรียบร้อยครับโบฮะโบฮะโบโบแน่นอนคราวนี้ เสร็จผมครับเราจะสร้างของแค่นี้พอครับที่เหลือเนี่ยเราไม่สร้างแล้วฮะ เนี่ยรอรอครับรอฮะ ยิงออกไปยิงเล่นก่อน เปรี้ยงเขาให้มาครับมายิงซ้ำเข้าไปตรงนี้ฮะ ความแรงเนี่ยมันไม่เป็นสองรองใครพูดเลยมาแล้วครับกระสุนออกไปแล้วฮะโอ้ยิงเฮ้ยโอ้มันยิงได้เว้ยนี่แน่ยิงได้ใช่ไหม เสร็จผมครับ เรารีบดักทำลายมันก่อนนะ ผมว่าป้อมนี้เนี่ย ชัยชนะน่าจะตกเป็นของเราแล้วฮะ มา missile ครับพร้อมแล้ว ตรงนั้นแหละดีมากลูกยิงไป ใช้ สี่พัน ในการยิง ออกไปแล้วครับกระสุนเราฮะ ดูซิว่าจะมีใครยิงเราอีกไหม เอ้ายิงโดน missile ตัวเองกูจะบ้าตายครับไม่เป็นไรฮะ อันนี้เนี่ยไม่โดนแน่นอนโอ้ทะลุยาวไปข้างหลังด้วยครับ แถมเข้าไปซ้ำไปฮะ เรียบร้อยครับโหดมาก โอ้ปิดรูเราก่อนครับ แล้วก็นี่ครับซ้ำไปตรงนี้ฮะ อย่าให้โอกาสแก้ตัวกับใครทั้งนั้น เอาละ เดี๋ยวรอเจ้านี่ครับมาแล้วฮะกระสุนเราเข้าเป้าเป๊ะฮะ แล้วตรงนี้ครับยิงมันฮะโอ้โหทะลวงไปด้านหลังครับ ถือว่าโอเคครับตอบโจทย์นะ ซ้ำไปครับระเบิดแล้วหนึ่งยังอีกไม่โดนครับ ยิงด้านหลังดีกว่า นี่นี่ไม่โดนเว้ย ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าเราขึ้นสูงนิดนึงน่าจะโดนฮะ โอ้โหเลยเลยเว้ยคุณผู้ชมฮะ มาแล้วครับ นี่ครับโจมตีด้านหลังเลยครับด้านหน้าเราปล่อยแล้วครับ เว้ย energy ไม่พอด้วยครับคุณผู้ชมฮะ เรียบร้อยฮะ นี่ไง ข้านะเล็งโจมตีจากด้านหลังเว้ยรอ energy ก่อนครับใช้ energy เท่าไหร่ในการยิงเนี่ย มันบอกไหมบอกไหม ไม่บอกใช่ไหมเอาละไม่บอกไม่สนบอกไม่บอกไม่สนยิงซ้ำเข้าไปตรงกลางฮะ energy อันนี้พอไหม energy ยังไม่พอครับ เรียกว่าอะไรซ้ำได้เราซ้ำก่อนครับซ้ำตรงไหนได้ยิงแม่งเลยฮะ อ่าโอ้โหติดด้านหน้าไม่เป็นไร อันนี้กดลงครับเอ้า อ๋อถ้า energy น้อยเนี่ยเลเซอร์จะยิงได้น้อยครับอืม เป็นเรื่องที่แย่มากฮะ ฉะนั้นเนี่ยอุ๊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 ยยกเลิกไม่เอาอันนี้เปลืองโอ้โห ใครเขาสร้างอันนี้กันเหรอ นี่เลยครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเพิ่ม energy ให้เร็วที่สุดครับรอด้านบนเสร็จครับ energy เราพร้อมนะฮะ เฮ้ยมันไม่พังสักทีวะไอ้ฐานเนี่ย เรียบร้อยครับไปโดนข้างหลังครับไม่พอครับ เจ้านี่เรายิงซ้ำดีกว่า โอ้ energy น้อยมากครับนี่ขนาด energy บวกทีละสองร้อยเก้าสิบแล้วเนี่ย ไม่เคยพอจริงๆ นี่ข้าใช้ใบพัดไม่รู้กี่สิบอัน ซ้ำไปตรงนี้ครับแล้วซ้ำไปฮะโอ้โหยังไม่ระเบิดอีก หน้าด้านซิเหลือเกินนะพวกแกนะ ระเบิดเซ่โอ้โหคุณผู้ชมครับเขาดื้อมากฮะ ดูครับเขาไม่ยอมเลยจริงๆครับ ไม่เป็นไร อีกนัดเดียวนัดสุดท้ายน่าจะได้ฮะ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ นี่ไงซ้ำไปตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็เจ้านี่ลงไปลง ยิงมันต้องกดเลเซอร์ลงหน่อยนะเนี่ย เอาละครับไฟเริ่มไหม้แล้วฮะ ยิงสิเฮ้ยอ่ายิงไปแล้วครับ ส่วน missile ของข้า ทำหน้าที่หน่อยลูกโอ้มันสร้างใหม่เร็วมากครับ เรียบร้อยครับหนึ่งฐานฮะเราลุยฐานด้านหลังกันเลย นี่ครับยิงด้านล่างก่อนฮะ ยิงด้านล่างเสร็จใช่ไหมไหนดูสิเลเซอร์เราจะถึงข้างหลังไหมนะ โอ้โหรู้สึกว่าจะโดนแต่ด้านบนครับ รู้สึกจะพลาดไปนิดนะ เฮ้ยรู้สึกว่าเขาจะมีสไนมาต่อกรกับเราด้วยครับ เอาหน่อยเอาหน่อย เรียกว่าน่าตื่นเต้นมากครับตานี้ผมเห็นมือสไนมันออกมาครับปืนสไนฮะ แต่ missile เราไปแล้วครับผมเชื่อว่าสไนมันไม่น่าจะยิง missile เราพังได้ครับ แล้วก็กระสุนเราฮะ ปืนใหญ่ยิงซ้ำเรียบร้อยครับสองฐานแล้วครับ เอาละครับผู้ชมฮะฐานสุดท้ายฮะ เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไป โอ้โหทำเป็นเล่นไปครับ นี่เขาทำการโจมตี ป้อมปราการของเราเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเกือบไปแล้วไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างผิดสร้างผิดเอาละได้แล้วครับ คราวนี้ฮะเราต้องยิงให้โดนนะ เอาละครับแลกกันไปฮะคนละดอกครับแต่เขายิงไม่โดนฮะ ถึงตาเราแล้วครับจะป้อมนี้ฮะ เข้าไปตรงนี้ยังไงก็โดนครับ เลเซอร์พิฆาตเราอะ โอ้โห ยิงไม่แม่นเลย ผมว่าผมสายตาเอียงแน่ๆครับคุณผู้ชมฮะ เอาแล้วเอาแล้ว รอแค่ป้อมเจ้านี่ครับเมื่อป้อมเจ้านี่เราเสร็จครับชัยชนะต้องน่าจะตกเป็นของเราครับ เข้าให้ฮะเรียบร้อยครับ ยังไงล่ะ นี่คือชัยชนะอย่างขาวสะอาดพูดเลย แหมตอนนี้มันจะง่ายได้จริงบอกเลยต่อให้แกเอามาสิบป้อมข้าก็จะทำลายให้ครบทั้งสิบป้อม เอาละครับคราวนี้เราก็เก็บน้ำมันได้ทั้งสามหยดเลยฮะคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อครับและตอนนี้ครับคุณผู้ชมฮะในเมื่อเราเนี่ยเล่นกันมานานแล้วครับผมกลัวคุณผู้ชมจะเบื่อครับฉะนั้นเนี่ยเราขอพักไว้ใน อี พี นี้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ แล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าเอ้ยเกมนี้เราควรจะรีบเร่งทำออกมานะครับจะได้ไม่ต้องรอกันนานนะฮะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าไปเลยนะบายจ้า